นะครับท่านผู้ชม
หนูส่งให้แล้วลูก
หมูไม่ตายอูโปเปล่านะ
เดี๋ยวกูไปเที่ยว
เออโอตาย
บ่แน่เอา พัดลมปากได้บ่เนี่ย
ไหนนะ
เดี๋ยวลูกอยู่ไหน สวยมั้ง เปิดดิมาให้ เอาโก้ทานอนตายมึงอะโก้ สองค่ะโก้มันคือสอง
ได้
ได้เลยเอาไหม มาดู โก้
ฉันก็จะลง
อีกมือโอ้ยตาย ตัวตายอีก
ก็อยากสู้ สัตว์เอ้ย เล่นไอ้สัตว์
ขึ้นมา ลงมา
ตูม แม่งไอ้หมาไอ้สัตว์ไอ้ควาย
มาเดี๋ยวแป๊
บักปอบ
แล้วผม
ใช้คำเรียกว่า บักปอบบักปอบ
เยสอง กูตายแล้วยังไงบักปอบเลย
บักปอบ
บักปอบบักควายบักหมาบักบักปอบบักควาย
อืม
เร็วๆ
ไปก็ต้องเอาไอ้วอลก่อนนะคะผู้สูบ และฉันก็โดดออกมาก็บ่เจอพาย คันแรกใครต้อง
นี่
พันอย่า
เหรอ
ก็เจ้าเจ้า
บักสัตว์บักเคี้ยบักหมาบักเป้เด้ยิงกูหับพ่องเลย
บนแม่อันนี้
แม่งหัวร้อนแล้วนะ
เด๋
ฉันต้องโชว์สเต็ป
ปอย ปอย
รอสักหน่อยนะเพดานห้างครับเพดานห้างครับ
เยสอง นี่เขามาคนเดียว ไม่ไป โอ้ยกูได้อืม
เป็นหนักเขาก็คือว่าตายบ่เออ
อะไรก็เลยมึงของโง่เนี่ย
ไหนบักฮาวอะ
โง่มากมาเนี่ย
สัตว์เอ้ย
ได้ยินเสียงว่าดีดี
ไอเวนเอ้ยไอเวน
แล้วได้
เข้าหัวไปนะท่านผู้ชม
ได้ ได้บ่เห็นคือบ่
ได้ของ
คือบทคือบทสมมุติก็ปัด
แตกไปแล้ว
ได้
โอ้ฉันก็แตกไปแล้วนะครับ
อ๋อได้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  อืมได้
ฉันก็จะลงคลิปนั้น
ยาไปให้
นานสักหน่อย
สุดท้ายให้เนี่ย
หัวหัว หัวทอง หัว
แล้วโทรศัพท์เจ้าเด็กเจ้ามาคอมเมนต์ตอนนี้เลยสิ
โทรศัพท์ยายอยู่บ้าน
แม่งลูกสัตว์เอ้ยแม่งอีห่านะ
คอมเมนต์ให้
กูแบนมึงเด้อลูกอีห่าเอ้ยเนาะ
ผมแบนมาสองคนแล้วฮะ
อย่างแบน
เออไข่บรู้
เอาเงินดู
ตาม
แบนมั่วแต่ว่า
ไปละครไทยห้าม
แบนว่าตายนะ
แตกครับไอ้
มัน
เรื่อง
น้อง
ก็สอน
เงิน
เก่งแล้วกูก็รู้จักคุณ
กูกูก็แตกนะครับท่านผู้ชม
เห็นบ่ได้เงินเจ็ดร้อยห้ามมา
เดี๋ยวได้แล้วตอง
เคยเคยกินนะ
ผมก็กะเกินไปนะท่านผู้ชมฉันก็ไม่ได้โหดนะ
เมื่อสองเจ็ด
ฉันก็ไม่ได้โหดเหมือนคุณนะท่านผู้ชม
ไม่
ก็ยิงหัวเข้าไปแล้วหนึ่งนัด
ไม่เติม ไม่เติม
ฉันก็เอาลูกซองยัดหัวมันเข้าไป
เดี๋ยวเขา
รหัสรหัสรหัส
และฉันก็
รหัสคน
สับลูกซอง
บอสมันตัวบอได้หรอก
ไม่หมดเลยก็ค่อย
ใช่ค่ะ ลูกอีใดยิงกูก็ลูกบักเป็ดเด
โอ้อันรหัสเขานี่เลย
ค่อย้มาแล้วก็เสียใจ
แล้วมึงยิงกูหาพ่อเอ้ยสัตว์
นี่น่าเจอผมมัน ทำไมเขาอยู่เขาอยู่นี่
แล้วทำไม แม่
นะ
แม่อันนี้ค่อย
เราเราเราไม่ได้
เออ
ไม่
ใส่
ค่อยเลย
แฟนเราแฟนเรา
กระแทกแต่ว่า
แฟนเราตัวมันจี นี่ดิแฟนเรา
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวใครไปเอามัน เดี๋ยว
เออ
อีตอมคือบ่คืนอีตอมคือบ่เด้ง รู้อีตอมบ่เด้งเอออีตอมบ่เด้ง
เออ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  เออไอ้ไอ้ไอ้ กู
อืมอีตอมบ่เด้ง
ยอมแล้วจ้าเออเอ้าแม่งมึงโปรตีลูกบักฮานี่เนาะ
ไม่ได้
โอ้ยยิงกูหาพ่อเลย
ค่อยซูมจนจนเหลียจนเหลียคิดผู้ชายผู้เดียวอ่ะ
เออ
นี่ดิ
ร้อยห้าร้อย
ไม่
เป็นยัง จะได้ของ
มาแต่ไหนวะลูกสัตว์เอ้ย
จะได้จากซื้อแล้วตอนนี้นะ
โอ้มเติมไป
เบิดอีพอแสนแล้ว
พันเดียวก่อนเลย
บอกเดียวได้บัตรจากบัตร
เจ็บไปหนึ่งดอก
ร้อยห้าร้อยห้าร้อย
เนี่ย
แล้วกูก็เจ็บนะท่านผู้ชม
เอออันนี้ก็ได้แล้ว
อันก็ชิงกูแล้ว
อันนี้ก็ได้
กูแตกไปครับลูกบักหมา
มึงเอาเบิดเลยบ่ มึงค่าเติมเท่าไหร่เนี่ย
ยิงกันได้ยังไงอ่ะ
คันแม่เอเติมกูบ่ตอนเนี้ยเอเบิดเป็นแสน
โอ้
ก็แม่เอบ่เติมนะ
ท่านผู้ชมบักนี่โปนะท่านผู้ชม
เอเติมเรียกบ่เติมหรอก
โอ้ทันค่อยบอก
ฉันก็จะแบนมันนะครับ
ทันตาอย่างน่าน่ะเติมเจโฮ
ท่านผู้ชม อืม อู
ว่ากูหนูยี่เราขวดแต่ที่ขอยิงก้อนเดี๋ยวโอ้แย่
้ อู้เย่มากเลยอ่ะมึงโป
มึงอะแย่
มึง โปน้อง
เขาบอกแย่หรอกมึงอะแย่ เดี๋ยวอิงดูเกต
จังหวะนี้ครับโอ้โหกูเจ็บมากครับ
มันมีไหนของรุ่นแหละ
มึงอย่ายิงกูครับ ตูยอมแล้วเมีย
เดี๋ยวเอ็ดได้ไหม ไหนตัวนี้ตัวเออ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 
กูยอมแล้ว กูยอมแล้วแตกหัวไปหนึ่งดอกครับ
โอ้ตอนนี้ที่เอาหมด
ฉันก็จะเอาหัวอีกหนึ่งดอกครับ กูก็แตกไปครับลูกปักเปรต
สี่ไปใส่
กดใจให้เบิร์ด
บัก กดใจเจ้าของ
ยิงมัน
ตอนเลยนะ
เพราะการกดใจให้อีตองเบิดก่อน
มึงโป้ไอสัตว์
เขาจะกดใจให้ตอง
ฉันก็จะไม่แบนเขานะครับท่านผู้ชม
อยู่ตองมันฆ่ามัน
นะคะท่านผู้ชมแล้วฉันก็เจอมาเกิดอยู่ที่นี้
กูต้องมาส่งผู้ติดตามเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้โห
เออติดตามติดตามเพิ่มขึ้น เนี่ยเตรียมมึงอย่างนะเจ๊ เหนือขึ้นเราขึ้นเราขึ้นเรา
ได้
นี่เตะเข้าไป
เอาบอกก็
เลยครับ
สู้แต่ปกติแต่แรกปกติแต่แล้ว
แม่งมึงโปเหรอลูกอีสัตว์
เดี๋ยวว่าอีตองอยู่เดี๋ยววะ
ไข่
อีตองอีตองมันเฮียเจ๊
บ่ได้กด
เป็นยังไง
แน่เนี่ยมันบอก
เออ
อันนี้วะ
น้องมึงเขาดิ เห็นแล้ว เออบ่เห็น
ท่านผู้ชมฉันก็เจอมันแล้วนะครับ ฉันก็เหวี่ยงมาทางข้างนะครับ ที่ใดยิงกูอ๋อ
นี่ลูกเอ๊ะบอกไปแคบลูกเยอะมานี่เมื่อไรเอ๊ะขอ
กูเจ็บเหมือนกันนะน้อง ว่ากูไม่เจ็บหรอน้อง
บ่มีเลย
บ่มี
เราเรามึงเขา
ท่านผู้ชมฉันก็เจ็บนะครับท่านผู้ชม
เริ่มเฮ็ดยัง หายไปเลย
ตุ่ม
เข้าเฟซดู
ฉันก็ยิงแบบนี้แบบ
นี่บ่ได้
เห็นมั้ย
ฉันก็ ฉันก็จะ
เออ
แตกไปด้วยมันนะครับท่านผู้ชม
แล้วลบฟรีไฟออกลบอันเฟซออกมันก็มีเลยมัน
แต่มันก็มาเข้ารหัสเก่าบ่ได้
ตุ่ม
เราพูดได้ว่าเข้ารหัสเก่าได้
อูแย่มากเลยอ่ะอูแม่งแย่แฮะ
ก็มา น่ะเห็นบ่ตองก็ยังเบิ่งบ่ได้เลย
ไม่มัน แป้งเหรอฮะ
เบิ่งอ่ะ
เบิ่งของอีเส้นน่ะ
อืมกูก็เบิ่งบ่ได้
มันมันอันนี้
โอ้ไม่เข้าหัวสักนัดเลยโอ้แย่มากเลยอ่ะอูเจ้าอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งนะ ต้องลงเกม แง่แง่ผู้ใดวะผู้ใดวะแต่แต่คลิปใดวะคลิปนี้ใช่ปะ คลิปใดวะ ที่ว่าไม่คลิปนี้ มันไม่คลิปนี้ มันไม่คลิปนี้เฮ้ยคลิปนี้คลิปนี้ เออมันบ่วะ
ท่านผู้ชมฉันก็จะปูให้ดูนะคะ
เฮ้ยบ่มีคลิปนี้
ค่ะท่านผู้ชม
คลิปเดี๋ยววะเนี่ย เนี่ยผู้ใด แล้วนี่
เหมือนก็อันที่ค่อยตอนแรกนะ
เออเออเดี๋ยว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  ว่า เออเออก็ว่าเหมือน
ท่านผู้ชมมันก็แตกแล้วนะครับ
แต่เดี๋ยวผู้ใด
คัน
เสื้อเนี่ยผู้ใด
แหละท่านผู้ชม
มาก็
คันก็
โก้โก้อันนี้ผู้ใดแล้วเวิงโก้มึงเวิงก่อน ไอ้
โดดมา
ไอ้เนี่ย
กูไปเศร้าของมึงเบิดแล้วเนี่ย
เอาลูกดีใดเอาลูกกูไปส่ง
เขากดใจให้เบิดเลยจองนะ
ยาลูกดีใดอยู่เนี่ยแตกไปหมดแล้ว
แต่มึงบอกกดใจให้กูไป ไม่ก็ใช่หรือไม่
แตกไปหนึ่งครับ
อย่ามาเซ็ต หรือเล่นบอ บอกจะเอว่าอีนี้ก่อน
มันเหมือน
มา
เบิ้ง
แม่งมันก็ยิงบ่
ดามาดิ
เบิ้งเดี๋ยว
คือจากนัดนะครับท่านผู้ชม
อ้าว
ก็เลย ไปแล้ว
นั่นได้
เขากดใจให้หมดเลย
มันก็เลยนะครับท่านผู้ชม
มึงมักเลยเนาะ
บ่ได้มาก
<laughs> ขอลอยลัก
แม่งดูดิฮะเอ้ย
แข่งกับกูบ่ดึงหัวกับกูบ่
แม่งสะแดงกูเตะก้านคอมึงหรือดูดิฮะเนี่ย โอ้กูลงคลิปอ่ะ
ฟรีไฟเดทก่อน
กูไม่รู้เฮียอะไรเลยนะ
ฮะ